ผู้เล่นเมืองทองลงไปเพื่อศักดิ์ศรีของคำว่าเมืองทองตรงนี้ ถ้าคุณเนวินชอบพูดว่าแพ้ใครก็ได้แต่ไม่แพ้เมืองทอง เมืองทองถึงจะสู้ไม่ได้แต่ก็จะสู้เว้ย
คิดถึงบรรยากาศช่วงนั้นมากๆครับผมชุดนั้นเป็นชุดที่เราไร้เทียมทานมากๆก็คือมีซุปเปอร์สตาร์ทุกตำแหน่งมี 2012 เป็นแชมป์ไร้พ่ายด้วยก็คิดถึงความสำเร็จในช่วงนั้นเหมือนกันครับผม
ตอนนั้นผมทำงานอยู่ฝั่งตรงข้ามธันเดอร์โดม คนดูแบบเยอะมาก ผมแค่เดินข้ามฝั่งมาแล้วผมรู้สึกว่าผมสัมผัสได้ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศของธันเดอร์โดมในตอนนั้น มันพร้อมที่จะดึงดูดเราเข้าไปสนาม และผมก็หลงรักทีมนี้เลย
ยิ่งใหญ่ไหมก็ไม่เหมือนเดิมครับผมซูเปอร์สตาร์มันน้อยลงคือแทบจะไม่มีเลยก็เราก็ห่างแชมป์ไป7 ปี 8 ปีแล้วอะไรเงี้ยต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ทีมที่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย
แฟนบอลก็คือผู้บริโภคพฤติกรรมมันเปลี่ยนไป เมื่อทีมไม่มีสตาร์ขาดความสำเร็จพฤติกรรมผู้บริโภคก็จะเริ่มมีหายไปบ้าง
วันนี้มันเป็นนัดเหย้าของเรานะแต่ว่าไม่ได้เล่นที่ธันเดอร์โดมบ้านตัวเองก็น่าเสียดายครับเป็นบิ๊กแมตช์ที่สุดของฤดูกาลแล้ว
เสียดายครับ ก็ต้องเข้าใจสโมสรว่าเขาก็ต้องมีรายได้ เมื่อคนดูหายไปจากสนามเขาก็ต้องเอาตรงนี้มาเพื่อเป็นรายได้ ผมก็เชื่อว่าแฟนบุรีรัมย์เขาก็อยากเจอกับเมืองทองที่ธันเดอร์โดมมากกว่า
แต่ว่าเจอกับบุรีรัมย์เจอที่ไหนเมื่อไหร่อันดับไม่เกี่ยวเราสามารถทำให้บุรีรัมย์เจองานที่ยากลำบากเสมอได้ครับ
ทุกครั้งที่พาตัวเองมาในแมตช์นี้ ไม่เคยคาดหวังว่าเราจะกลับออกไปอย่างผู้ชนะ ด้วยคุณภาพผู้เล่นของเราอะนักฟุตบอลทุกคนลงไปเพื่อเล่น คุณก็เล่นเล่นในแบบที่มันควรต้องเล่น โค้ชสั่งให้เล่นแบบไหน คุณก็เล่นแบบนั้น พอมันเป็นเกมแบบนี้เขามีอะไรอะเขาก็เอาออกมากันจนหมด
เมืองทองอ่ะมันเป็นทีมที่เชียร์มันอยู่แล้วอ่ะก็คืออันดับต้นๆของประเทศอยู่แล้วก็คือเป็นการเชียร์ที่ทรงพลังมากๆครับผมเมื่อก่อนเขามีคำว่าอารยชนคนเมืองทองเนี่ยคือทั้งสแตนน่ะจะเป็นทั้งแดงดำกันหมดเลยเชียร์กัน90นาทีไม่หยุดเลย
กับนักบอลผมไม่มีอะไรติดค้างครับผมยังเชื่อว่าทุกคนเขาเต็มที่กับทุกแมตช์แหละแต่แค่ด้วยคุณภาพของทีมวันที่มันเจอทีมที่เกรดใกล้เคียงก็คือเล่นสนุกแต่พอวันที่เจอทีมที่ชาติตระกูลดีกว่า ก็ต้องยอมรับสภาพกันไปอ่ะ
เราก็เข้าใจวัฏจักรของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับ มันมีช่วงขึ้นช่วงลงช่วงประสบความสำเร็จช่วงล้มเหลว มันเป็นธรรมดาของทุกทีมอยู่แล้ว
การปั้นเด็กขึ้นมาครึ่งหนึ่งถ้ามีตัวต่างชาติที่แบบเลเวลมันถึงอ่ะประคองเด็กพวกนี้ให้มันมี skill ที่มันโตตามเขาเด็กเก่งคุณก็ขายให้กับทีมร่วมลีกด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็คือส่งหอกให้ศัตรูแต่ถ้าในมุมมองแฟนบอลเราก็รู้สึกว่าเก็บไว้ให้เราสักตัว2ตัวได้ไหมให้เห็นว่าสโมสรยังทะเยอทะยานที่ยังอยากจะเป็นแชมป์บ้างหรืออยากจะมีความสำเร็จบ้าง ผู้เล่นเมืองทองลงไปเพื่อศักดิ์ศรีของคำว่าเมืองทองตรงนี้ถ้าคุณเนวินชอบพูดว่าแพ้ใครก็ได้แต่ไม่แพ้เมืองทองเมืองทองถึงจะสู้ไม่ได้แต่ก็จะสู้เว้ย ผมว่าคนเชียร์กีฬาทุกคนต้องการเสพชัยชนะครับแต่เมื่อมันไม่ชนะไม่ได้ดังหวังทุกคนก็จะหายกันออกไปแต่ยังเชื่อว่าสโมสรยังสู้แล้วก็ยังหวังว่าคุณจะสู้อยู่จะไม่ทิ้งอ่ะไอ้ที่ลงไปเล่น11คนกับที่นั่งอยู่ข้างสนามอ่ะผมขอใช้คำว่าน้องผมทั้งนั้น ผมต้องมาแล้วก็จะมาอย่างนี้ จนกว่า ถ้าไม่ผมตายก็ทีมเขาเลิกทำ